สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Yamaha Mio คันนี้นะครับระบบไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมัน เสียบ่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่ามันทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูก่อน ลองเช็ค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 ระบบไฟดูก่อน ขึ้นเท่าไหร่สิบสามโวลต์ใช่ไหม นี่นะครับแบตเตอรี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูดิ ว่าไฟแบตเตอรี่มันเป็นยังไงนะครับ
เปิดในโต๊ะ
วางไว้ผมวางวางไว้ นี่นะครับ เอามิเตอร์มาดูดิ ที่ ลองเบิ้ลนิดๆเบาๆไม่ต้องเบิ้ลแรงเหยียบเหยียบขาขาไอ้ไว้ด้วย พอพอ อ่าพอก่อนพอก่อน นี่นะครับไฟชาร์จมันขึ้นมาสิบสี่ สิบสามสิบสี่โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นชาร์จของ นี่นะครับ ตัวนี้เขาเคยเปลี่ยนแผ่นชาร์จมานะครับ เนี่ย แล้วทีนี้ไฟมัน ไฟชาร์จมันแรงเกินไปนะครับ พอไฟชาร์จมันแรงเกินไปนี่เดี๋ยวเราก็มา ทำให้ไฟชาร์จมันปกตินะครับ โดยการเปลี่ยนแผ่นชาร์จครับ นี่แผ่นชาร์จเดิมของแท้ จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแผ่นชาร์จตัวนี้มันใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไฟชาร์จจะออกมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน กำลังเดี๋ยวถอดเปลี่ยนแผ่นชาร์จมาดูครับ ตอนนี้มีอาการนะครับก็คือ แบตเตอรี่มัน ไม่มีไฟครับบางทีเข้าไปใช้ได้ประมาณ เดือนสองเดือนแล้วไฟมันหายไปเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองเทียบเป็นแผ่นชาร์จดู เดี๋ยวเราเบิกแผ่นชาร์จแท้ใส่ดูนะครับ ตอนอาการของมันก็คือมันไฟชาร์จมันแรงเกินไปครับไฟมันแรงเกินไปมันก็ทำให้แบตมันบวมนะครับ แบตบวมแบตเสื่อมแบตเสีย ชาร์จไฟแรงเกินก็ไม่ดีนะครับมันต้องใช้ fast charge ปกติของมัน เดี๋ยวเราจะมาลองเร่งดูครับว่ามัน ไอ้ว่าไฟมันจะออกเท่าไหร่นะครับ ลอง จี้ใหม่ดิจี้ใหม่ มันไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้น ไม่ขึ้น จี้ใหม่ดิมันขึ้นตั้งเท่าไหร่ จุดสาม สี่จุดสี่เจ็ด เอาลอง คลายน็อตตัวหนึ่ง คลายได้ สิบสี่จุดสี่ห้านะครับ พอพอพอ จี้ใหม่ดิ มันไม่ขึ้น นี่ครับสิบสี่กว่านะครับ ตัวนี้สิบสี่กว่าเดี๋ยว ใช้งานไปเนี่ย อันนี้เป็นเป็นแผ่นชาร์จแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบการใช้งานดูนะครับ ว่ามัน มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่แผ่นเก่าเนี่ยแผ่นชาร์จที่ที่ก่อนหน้านี้นะครับ มันขึ้นอยู่ที่สิบห้าโวลต์ ตัวนี้มันจะมีตันตัดนะครับ ตัดไม่ถึงสิบห้าโวลต์นะครับ พอไฟชาร์จมันมันชาร์จเข้าแรงเกินไปมันทำให้แบตมันบวมมันอะไรครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนไปเมื่อ เดือนเก้านะครับ ตอนนี้เป็นเดือน เดือนห้า เดือนเก้าปีหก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 นะครับ ตัวนี้เป็นเดือนห้าปีหกเจ็ด เอาพักพอก่อน ไม่ปิดสวิตช์เลย นี่นะครับ อันนี้มาเปลี่ยนแผ่นชาร์จอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จอย่างเดียวลองดูก่อน อันนี้ผมเบิกแผ่นชาร์จแท้ใส่นะครับ Yamaha Mio นะครับ ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปลองลองทดสอบดูก่อนว่า แบตเตอรี่มันจะใช้ได้ไหม นะครับ ว่ามันชาร์จเข้าแบตเตอรี่อะไรปกติหรือเปล่านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาพักลองสตาร์ทดู นี่นะครับ แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับมันขึ้นไปเรื่อยๆครับมันไม่มี limit นะครับ มันไม่มีระบบตัดนะครับ เราจะลองเอาแผ่นชาร์จแท้ใส่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแผ่นชาร์จดูนะครับอันนี้แผ่นชาร์จเทียมนะครับเราออกนะครับ เอาแผ่นชาร์จแท้ใส่นะครับ ยัดดีๆดิยัดแน่นๆ นี่แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ นี่เราเอาอันนี้คาไว้ก่อนนะครับแบตเตอรี่อยู่ประมาณนี้ เมื่อกี้นี้แผ่นชาร์จมันไม่ไม่ได้ตัดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูของแท้ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะตัดไหมนะครับ นี่นะครับอันนี้แผ่นชาร์จแท้นะครับใส่เข้าไป มันจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่ สิบสี่กว่าเกือบเกือบเกือบ เลยครึ่งมานิดนึงครับ สี่จุดห้า สี่จุดหก นี่นะครับ แต่เมื่อกี้แผ่นชาร์จไอ้ที่ว่าของเทียมนะครับมันจะขึ้นมาที่ สิบหก สิบห้า สิบหกนี่ครับ มันไม่ตัดนะครับตัวนั้นมันไม่ตัดก็เลยต้อง พอไม่ตัดปั๊บไฟมันเกินครับไฟมันเกินอาจจะทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อม มันก็เป็นบางครั้งนะครับ แต่ถ้ามันเป็นบ่อยๆมันก็จะทำให้แบตเสื่อมเร็วครับตัวนี้นะครับ ถ้าขี่ช้าก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าขี่เร็วปั๊บเนี่ยมันจะขึ้น แล้วมันไม่ตัดด้วยตัวนั้น แบบไอ้แผ่นชาร์จเดิมนะครับแผ่นชาร์จที่ของที่ติดรถมาเนี่ย มันไม่ตัดนะครับ ปกติไฟชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า เนี่ยครับ สิบสี่ โวลต์นี่ครับ สิบสี่จุดห้า เนี่ยครับ นี่เป็นในระบบชาร์จปกติของ Yamaha Mio ตัวนี้นะครับ นี่นะครับใส่ของเดิมเข้าไป นี่นะครับสายเดิมเป็นลักษณะ นี่นะครับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะใส่แผ่นชาร์จแท้ไปนะครับแล้วให้เขาทดลองใช้ดู ยังไงครับแต่แผ่นชาร์จแท้ก็ราคาก็ตึงเหมือนกันนะครับ มาปิดเครื่องนะปิดเครื่องเราลองประกอบเลยเลยอันนี้ใส่แผ่นชาร์จแท้ไปนะครับ นี่ครับ